ไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับผมเป็น เสียงจากพิณแล้วก็เสียบเข้าตู้แอมโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ครับผม ได้พิณไฟฟ้าฝึกสักทีนะครับผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม รับจากมือโดยตรงอาจารย์เดี่ยววรวีครับผม ค่ายสร้างสรรค์ปันศิลป์นะครับ นี่ครับเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ท่อนเดียวใครสนใจพิณฝึกหรือหัดเล่นติดต่อ เพจอาจารย์เดี่ยววรวีได้นะครับโดยตรงก็ได้ครับผมหรือ ติดต่อผ่านผมก็ได้ นะครับสอบถามนะครับ เดี๋ยว มาลองฟังเสียงนะครับผมว่า มันจะประมาณไหนแบบไหนงานมือล้วนๆครับผม ซึ่งผมจะเล่นโดยไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับผมลองฟังเสียงดูครับ ไม่ผ่านเอฟเฟกต์นะครับผมเป็น เสียงจากพิณแล้วก็เสียบเข้าตู้แอมโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม